นี้หนุ่มเล่จะพาไปดูนาข้าว เป็นไงนาข้าวปีนี้ เป็นแนวใด
สองปี ห่วงเขาเกิด อยู่แล้วครับ เอ็ม ซี ครับ
อืมเอาเดินนำหน้า หน้าเขาไปทางไหนนำ
นำทางนี้ครับ
อ่าเดิน อ่าเดิน เป็นไก่แนวใดนำก่อนเนาะไปอ่าวิวบรรยากาศท้องทุ่งนา
ครับ
<coughs> ของบ่าวเล่
เกษตร เกษตรกร
อืมเกษตรกร
ครับ
เอาเดินไปทางไหน ใส่ทางหน้าเขาฮะนำไป
ครับ
เราก็มาดูบรรยากาศ ท้องทุ่งนา
ทุกคนแล้วก็หัวใจ
ใกล้สิเกี่ยวเขาแล้ว
จ้างรถเกี่ยว
จ้างจักบาท
สามร้อยบาท
สามร้อย
ครับ
คือถือแท้
ถืออยู่ครับ
บ่บอกนะจ้างบ้านใด
ตัวเสี้ยนนะครับ ตัวเสี้ยนครับ พอผมเป็นนี่เป็นเรื่องแก
อืมโอ้เขาล่มบาดนี้
นี่ครับ
คือล่มคักแท้
ครับผมครับน้ำได้ลม
อืมใส่รถเกี่ยวแม่นบ่
ครับ ถ้ารถเกี่ยวนี่เขาล่ม ทางเลย
อืม
พอผมนี่เอะลม
จักไร่เลยหือ
หนึ่ง
หนึ่งไร่
หนึ่งสองสามสี่
เขานับแนวนี่เด้
ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้เล่มีนาแปดไร่ฮะแต่จากที่ดูๆนี่น่าจะสิบกว่าไร่
นี่ นี่เพิ่มอีก
ถ้างั้นก็น่าเล่บ่
สิบเจ็ดไร
โอ้เขางามครับ
โซนเพิ่มครับ ฮีร่องเจ็ด
อืม
เจ็ดไรใต้นี่สิบแปดสิบสองไร่
สิบสองไร่ปลายนาบ่
มีห่วงเขามีเรียนนะลม
อืม
เขาเนี่ยให้ไงลมเมื่อแล้ว
นี่เบิ่งคันไถนา รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้สบาย โอ้เขางามครับ
นี่ครับ ครับผมงามไหมครับ ผมผมยางใดเนี่ยครับ
ไปนำ
พี่เอิร์กพี่ครับ
ไปเดินไปไหนนำนำต่อ
เขา
สิพาไปใส่เนี่ยโอ้คือลมคักแท้นี่
นี่ครับ
คือลมคักแท้
ล่มครับ น่า อายุยี่สิบเจ็ดปีครับ อยู่นาข้าวผมครับ
มีกี่ไร่นาข้าว
เจ็ดไร่
เจ็ดไร่
ครับ
เมื่อกี้บอกแปดไร่
อันนี้เจ็ด
ลดแล้วขายไปแล้ววะ
เจ็ดสิบ อันนี้ สิบแปดสิบเก้า มันเพิ่มอีกเป็น เก้าไร่
ถึงสิบไร่วะ
ถึงเก้าไร่
ไม่ถึงสิบไร่
ไม่ถึงครับ
คือบ่ซื้อเพิ่ม
ไม่
ขายไหม
ไม่ขายครับ
ทำไมไม่ขาย
ชื่อของโอเล่ครับ
เหรอโอ้เสียเล่แล้วนี่ นี่เจ้าพ่อ ข้าวกอขอบ่หรือข้าวดอ
ข้าวโด
ไป
สอง
ไปทางไหนไปทาง
ทางนี้ครับ
ใส่ทางไหน
ครับย่างไปครับ
ไปนำ
อันนี้ตี จากหญ้า ให้หัวเย็น เขาฟุ้ง เพียง เพียงข้อเดียวครับ
วันนี้เสียเล่พา บุกป่าฝ่าดง เพื่อจะมาดูสันเขื่อนไป นำ
ดูน้ำเก็บน้ำ
น้ำเก็บน้ำเป็นแนวไหนไป
น้ำเก็บน้ำมาครับสมบูรณ์ ดูของวางขอ น้ำ
นี่เขากำลังทำถนน รอบอ่าง
น่ากินนะไม่เยอะ
ตอนนี้กำลังวางวางท่อ
ท่อน้ำเสียนะ
ท่อน้ำ สันเขื่อน เอ้ยไม่ใช่สันเขื่อนเขาเรียกอะไรปลายเขื่อน นี่กำลังวางท่อ ความเจริญกำลังจะเข้ามา
เครื่องใดเยอะครับ ทำไรเงี้ย เครื่องใดเยอะ น้ำขึ้น ทำนี่ครับนี่ คือว่าขวด ใส่ตุ่มกุ้งครับ
อืม
ตัวด้วยติด
นี่คืออุโมงค์ผาเมือง หลุมหลบภัย อือหือ ได้ที่หลบภัยอย่างดี บังเกอร์ บังเกอร์วะเนี่ย
ครับ
อื้อหือ
ช่วยด้วยถือติดน้ำ
ช่วยโอเล่ด้วยเหรอ
ช่วยโอเล่ด้วยครับ
ตอนนี้กำลังจะเดิน เดินกลับหันหน้าไป เดี๋ยวหงายหลังล้ม ตอนนี้อีเล่กำลังจะพายางกลับบ้าน ยางกลับไปว่าอย่างเละ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้าน ต้อง
โดยทางหินแห่ แต่เราลงทางไหนล่ะ
นั่นครับ อ๋อเงียบ เสียงเพลง โอ้ เปิดได้นะ โอ้ไม่ นี่สี โอ้ตาย มาเนี่ยปักนะครับ
เจ้าบัดหากาย ดนปานใดจังสิได้พอกันไหมใจเที่ยวถาม หูบ่นอสาวคนงาม ขอเสียงคนงามหน่อยครับ